บทที่ 40 เปรตที่น่าเกลียดและน่ารังเกียจ เล่าเรื่องเปรตซึ่งคัดลอกจากหนังสือ 45 พรรษา ของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ต่อจากฉบับที่แล้วนะคะ จากนั้นจะเล่าถึงวาระสุดท้าย ของพระมหาเทวะตามสัญญาที่ให้ไว้ เปรตประเภทสุดท้ายซึ่งมีอยู่5ชนิด ได้แก่ภิกษุ ภิกษุณี สิกขมานา สามเณร สามเณรี ที่อาจารย์สุจิตราบอกว่า เป็นประเภทที่น่ากลัว น่าเกลียด และน่ารังเกียจที่สุดในบรรดาเปรตทั้งหลาย ที่กล่าวมาข้างต้น ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะรักและห่วงใยพระพุทธศาสนามาก อ่านเรื่องเปรตต่อนะคะ ตนหนึ่งเป็นภิกษุ ตนหนึ่งเป็นภิกษุณี ตนหนึ่งเป็นสิกขมานา ในวงเล็บ สามเณรีผู้จะอุปสมบทเป็นภิกษุณี ต้องรักษาศีลพิเศษอยู่2 ปีก่อน ระหว่างนี้เรียกว่าสิกขมานา ตนหนึ่งเป็นสามเณร ตนหนึ่งเป็นสามเณรี ทุกตนทรงสังคติ บาท ประคต เป็นไฟลุกโชนตลอดทั้งร่างกาย ลอยร้องครวญครางไปในเวหาส เพราะเศษกรรมที่เป็นผู้บวชแล้วทำชั่ว ด้วยได้เคยเป็นภิกษุ ภิกษุณี สิกขมานา สามเณร สามเณรี ผู้ประพฤติไม่ดี บริโภคปัจจัย ลาภที่เขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ไม่สำรวมกาย วาจา หาเลี้ยงชีพผิดทางสมณะ คะนองระเริงใจจนถึงวิบัติต่างๆ เปรตเหล่านี้เป็นเปรตในพระนครราชคฤห์ ท่านว่าท่านมหาโมคคัลลานะเห็นได้ด้วยตาทิพจักษุ ได้มีผู้เคยไม่เชื่อมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วเหมือนกัน ดังที่มีเล่าไว้ในพระบาลีพระวินัยว่า พวกภิกษุเมื่อได้ฟังท่านพระมหาโมคคัลลานะเล่าเรื่องนี้ ก็ยกโทษท่านว่าท่านอวดอุตริมนุสธรรม คือธรรมที่ยิ่งของมนุษย์ หรือธรรมของมนุษย์ผู้ยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สาวกทั้งหลายผู้มีดวงตาญาณจักษุ รู้จักเห็นได้ และท่านว่าพระพุทธองค์ได้ทรงเห็นสัตว์นั้นก่อนแล้ว แต่ไม่ได้ทรงพยากรณ์ เพราะถ้าทรงพยากรณ์แม้ว่าคนอื่นไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นคุณ เป็นโทษ เป็นทุกข์แก่คนเหล่านั้น ท่านว่าครั้นทรงได้พระมหาโมคคัลลานะเป็นพยานจึงทรงพยากรณ์ ในวงเล็บ พยากรณ์มี5ความหมาย คือทาย ทำนาย คาดการณ์ ทำให้แจ้งชัด ตอบปัญหาในที่นี้ ใช้ความหมายที่4คือ ทำให้แจ้งชัด นอกจากเรื่องเปรตแล้ว หนังสือ 45 พรรษา พระพุทธเจ้า ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายเรื่อง ที่อาจารย์คิดว่าชาวพุทธทุกคนควรจะได้อ่าน จึงขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่า ที่มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย หน้าวัดบวรนิเวศค่ะ ต่อไปจะได้เล่าถึงวาระสุดท้ายของพระมหาเทวะดังนี้ วันหนึ่ง พระมหาเทวะเดินเตร็ดเตร่อยู่ใน นครปาตลีบุตร หมอดูคนหนึ่งได้เข้ามาทักทาย และพยากรณ์ ว่าอีก7 วัน พระมหาเทวะจะต้องมรณภาพ พวกลูกศิษย์บริวารของท่านพากันร้อนใจ แต่ท่านกลับพูดรักษาหน้าตัวเองว่า เรื่องนี้ท่านรู้มาก่อนแล้ว ทั้งที่ความจริงท่านไม่รู้ เพราะไม่ได้อภิญญาหรือฤทธิ์ หรือมรรคผลดังที่คุยโวโอ้อวด จึงส่งศิษย์ไปกราบทูลพระราชา พร้อมกับเป่าประกาศให้ประชาชนในเมืองปาตลีบุตรรับรู้ว่า อีก7 วันพระมหาเทวะอรหันตเจ้า จักดับขันธปรินิพพาน ครั้นพอถึงวันที่กำหนด พระมหาเทวะก็มรณภาพจริงๆ เมื่อเวลาจะฌาปนกิจศพ ประชาชนทั้งหลายต่างพากันบูชาด้วยเครื่องหอมต่างๆ มีน้ำมันหอมเป็นต้น แต่เมื่อถึงวาระประชุมเพลิง ปรากฏว่าจุดไฟเท่าไรเท่าไรก็ไม่ติด โหรหลวงจึงกราบทูลพระราชาว่า ต้องนำเอามูด คือปัสสาวะ คูด คืออาจม อุจจาระ ของสุนัข มารดศพ ไฟจึงจะติด ครั้นได้ทำตามโหรหลวงแนะนำ ไฟก็ติดแต่โดยดี เมื่อเผาเหลือแต่เถ้าถ่าน และกระดูกบางชิ้น ก็ยังบังเกิดมีลมพายุพัดหอบกระจัดกระจายไปสิ้น ไม่เหลือเศษเลย นี่แหละค่ะ คนบาปหนาสาหัส แม้เทวดาฟ้าดินก็ยังรังเกียจ การที่ลมพายุพัดเถ้าถ่านและชิ้นกระดูกไป ก็เพื่อไม่ต้องการให้พวกลูกศิษย์ หรือประชาชนที่หลงผิดเก็บไปบูชานั่นเอง ที่ว่าพระมหาเทวะบาปหนาสาหัสนั้น เพราะท่านทำอนันตริยกรรมถึง4อย่าง ใน5อย่าง อนันตริยกรรม5ได้แก่ มาตุฆาต ปิตุฆาต อรหันตฆาต โลหิตุบาท และสังฆเพศ เรียงตามลำดับที่ทำก่อนหลังคือปิตุฆาต อรหันตฆาต มาตุฆาต และสังฆเพศ ขาดข้อ4คือโลหิตุบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อ ในเวลานั้นพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานมาประมาณ100 ปีแล้ว ซึ่งหากเปรียบเทียบกับพระเทวทัต พระมหาเทวะบาปมากกว่า แต่เหตุใดพระมหาเทวะจึงไม่ถูกธรณีสูบ อาจารย์สุจิตราก็ไม่ทราบว่าทำไม จะว่าเพราะพระมหาเทวะไม่ได้ทำโลหิตุบาทก็ไม่น่าจะใช่ เพราะตอนที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมธีรราชมหามุนีเล่าเรื่องชายหนุ่มที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ใช้ไม้ขัดหม้อข้าวไล่ตีแม่ แม่ไม่ตาย เขาก็ยังถูกธรณีสูบ คงจะต้องสรุปว่า เรื่องวิบากกรรมเป็นอจินไตย ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ในอจินติสูตรนั่นแล ข้อที่น่าสังเกตคือ เรื่องของพระมหาเทวะนี้ ท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ท่านเขียนไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ความวิบัติแห่งทิฏฐิสามัญญตา ท่านคงจะเข้าใจว่า พระเจ้าอโศกมหาราช กับพระเจ้ากาลาโศกเป็นองค์เดียวกัน เพราะท่านเขียนไว้ว่า มหาเทวะเกิดในแผ่นดินพระเจ้าอโศกมหาราช กาลาโศก หลังพุทธปรินิพพาน100 ปี การที่ท่านเข้าใจอย่างนี้ คงจะเป็นเพราะพระราชาทั้งสองพระองค์มีพระนามคล้ายๆกัน ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือ ต่างก็เป็นพระราชาครองเมืองปาตลีบุตร และประการสุดท้ายคือ ทั้งในรัชกาลของพระเจ้าอโศกมหาราช และของพระเจ้ากาลโศก มีพระภิกษุชื่อมหาเทวะ แต่เมื่อใช้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน จะเห็นว่า เป็นสองพระองค์ เพราะพระเจ้ากาลโศกมีพระชนอยู่หลังพุทธกาล100 ปี ส่วนพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปี พ.ศ. 218 ถึง 260 เวลาห่างกันถึง100 ปี จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นพระราชาองค์เดียวกัน หลักฐานอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพระภิกษุที่ชื่อมหาเทวะ คือรูปแรกเป็นพระภิกษุที่ทำบาปกรรมอย่างหนักให้กับตัวท่านเอง และกับพระศาสนา ส่วนรูปที่สองพระมหาเทวะ เป็นพระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงส่งไปเผยแผ่พระศาสนา ยังแคว้นมหิ สมณฑลทางใต้ของอินเดีย ซึ่งปัจจุบันคือรัฐไมซอร์ เป็นสายที่สองใน9สาย ส่งไปปีพุทธศักราช 234 เป็นไปได้ว่า เหตุเพราะชมพูทวีปเป็นดินแดนที่ได้รับสมญานามว่าแดนเทวดา เนื่องจากประชาชนนับถือและบูชาเทวดากันทุกแห่งหน จึงนิยมตั้งชื่อบุตรเป็นเทวดากัน มหาเทวะแปลว่าเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่มีคนชื่อมหาเทวะกันมาก ถ้าเป็นเมืองเราก็ต้องบอกว่าชื่อโหล ก่อนจบเรื่องพระมหาเทวะ ก็ขอย้ำว่า พระมหาเทวะที่มีชีวิตอยู่ในสมัยของพระเจ้ากาลาโศก ได้ทำร้ายพระพุทธศาสนาอย่างสาหัสสากรรจ์มาก เพราะผลพวงแห่งการกระทำของท่าน ทำให้พระพุทธศาสนาแตกแยกออกเป็นนิกายต่างๆ ถึง 18 นิกาย ในเวลาต่อมาและยังเป็นเหตุให้เกิดนิกายอาจารยวาท ในวงเล็บ มหายาน และนิกายเถรวาท ในวงเล็บ หีนยาน ในราวพุทธศตวรรษที่ 6 ถึง 7 อีกด้วย พูดตามภาษาชาวบ้าน ก็ต้องว่าท่านสร้างเวรสร้างกรรม ให้กับพระพุทธศาสนามากมายเสียเหลือเกิน ป่านนี้ท่านคงรับกรรมอยู่ในอบายภูมิ ขั้นต่ำสุดนั่นแหละ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างนี้แหละหนอ ต่อไปเป็นรายการตอบจดหมายค่ะ ฉบับแรกเขียนมาจากคุณรัฐ คุณรัฐเขียนมา2หน้ากระดาษ สรุปได้ว่าตอนอายุ 18 ถูกผู้ชายที่มีภรรยาและลูก มาหลอกว่ายังเป็นโสด จึงตกลงอยู่กินกัน ตอนหลังจึงได้รู้ว่าเขาทิ้งภรรยาและลูกมา แต่ก็ต้องเลยตามเลย เพราะคุณรัฐก็มีลูกกับเขา 10 ปีต่อมา เขาก็ไปติดแม่ม่ายลูกติด และมีลูกกับแม่ม่ายอีก คุณสวดมนต์ดับทุกข์จิตใจดีขึ้น แต่ยังคงคิดถึงเขา ถามว่าเป็นกรรมที่เขาทิ้งภรรยาและลูกมาอยู่กับคุณใช่หรือไม่ ตอบว่าแน่นอนค่ะ แต่คุณโชคดีนะคะที่ได้รับกรรมในชาตินี้ มิเช่นนั้นจะต้องใช้ดอกเบี้ยอานไปเลย ถามอีกว่าผู้หญิงที่มาแย่งคุณ จะได้รับกรรมอย่างคุณหรือไม่ ตอบว่าได้รับแน่นอน เพราะดูรูปการแล้ว สามีคุณคงไม่หยุดเพียงนี้ เขาจะต้องสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปอีก และคนที่รับกรรมหนักที่สุดก็คือสามีคุณนั่นแหละค่ะ บั้นปลายชีวิตเขาจะลำบากมาก และเมื่อตายไปก็ต้องปีนป่ายต้นงิ้ว ที่มีหนามแหลม16องคุลี น่าสงสารจริง คุณแผ่เมตตาให้เขาด้วยนะคะ รู้อย่างนี้แล้วคงสบายใจขึ้นใช่ไหมเอ่ย ดูแลลูกให้ดีดีกว่า เรื่องสามีตัดเข้าไป อย่าไปผูกเวรกับเขา แล้วก็อย่าไปเอี่ยว บาปกับเขาอีกหมั่นสวดมนต์อโหสิกรรม และแผ่เมตตาให้เขา อีกหน่อยก็จะพบกับความสุขที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร อาจารย์พูดอย่างนี้ เพราะตอนนี้อาจารย์มีความสุขมาก กับการสร้างบุญให้ตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาแบ่งปุญไปจากเรา ขอให้พบความสุขเร็วๆนะคะฉบับที่สองลูกสุจิตรา เขียนมาปรับทุกข์กับแม่สุจิตรา แม่เห็นใจหนูมากๆเลยค่ะ เราชื่อเหมือนกัน อาชีพเดียวกัน แถมมีปัญหาครอบครัวเหมือนกัน แต่แม่แก้ปัญหาได้นานแล้ว จึงขอช่วยลูกสาวอย่างเต็มใจ พฤติกรรมของสามีหนูไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกค่ะ ก็เหมือนกับผู้ชายไร้คุณธรรมทั่วๆไป เขาเห็นแก่ตัวมาก คืออยากจะได้เงินของหนู แต่ก็ไม่ได้ดังที่ต้องการ ก็เกิดโทสะคิดหย่า แถมไปเจอคนใหม่ ก็คงจะหวังที่จะรีดไถได้ หนูก็ยังมีลูกกับเขา อย่าเลยค่ะ เท่าที่เล่ามา เขาไม่มีโอกาสจะกลับมารักหนูได้อีกแล้ว ที่มีหวังใหม่แล้ว หนูอายุยังน้อย แล้วก็มีงานการทำเป็นหลักฐานมั่นคง หมั่นสวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ จะได้พบคนดีมีคุณธรรมเหมือนกับหนู อย่าเสียเวลากับผู้ชายไร้ค่าคนนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องอายใครว่าแต่งงานไม่ทันไร แล้วก็ต้องเลิกร้าง คิดซิว่าเราฝันร้ายไปเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปงอนง้อ แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทรา ตัดไปเลยค่ะ ตัดไปเสียก่อนที่เขาจะฟ้องหย่าให้เราต้องอับอาย และถ้าเขาต้องตกอับแล้ว มาขอคืนดีก็จงใจแข็ง อย่าใจอ่อนเป็นอันขาด ทุกวันนี้ วันหน้าสบาย ดีกว่าทุกข์ทั้งวันนี้และวันหน้าใช่ไหมคะ สวดมนต์มากๆ และคิดแผ่แต่สิ่งดีๆ เขาเป็นสิ่งไม่ดี จึงไม่ต้องคิดถึงเขา จงขจัด พลูซันออกไปจากชีวิตเสีย แม่ขอเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปค่ะ ฉบับที่3คุณดวงรัตน์เขียนมาดังนี้ เหงาจังค่ะ เมื่อวานเพิ่งเขียนไปหยกหยก วันนี้ก็เขียนอีก เดี๋ยวนี้ดิฉันไม่มีคู่แล้ว อยู่คนเดียว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนที่มีลูกคือคนที่มีกังวล เรียนถามอาจารย์แล้ว คนที่ไม่มีลูกล่ะคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ปุตโต คีเว ทนังปาเท ภริยาหัตเถ แปลว่า ลูกเป็นห่วงผูกคอ ทรัพย์เป็นห่วงผูกเท้า ภรรยาเป็นห่วงผูกมือ ส่วนคนที่ไม่มีลูก พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอย่างไรนั้น ขอยกกรณีของโพธิราชกุมาร ที่กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่มีโอรสธิดา พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า เพราะอดีตชาติพระองค์และพระมเหสีเคยเผาไข่นกกินเป็นอาหาร กรรมนี้จึงทำให้พระองค์ไม่มีโอรสธิดา แต่ก็ดีไม่ต้องมีห่วงผูกคอ ใช่ไหมคะ คนในเยอรมันรักลูกมาก ไม่ด่าลูก และไม่มีการตีลูกด้วย ลูกๆที่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวส่วนใหญ่จะรักพ่อแม่น้อยกว่าสัตว์ คือสุนัขและแมวที่เขาเลี้ยง เวลาไปจ่ายตลาด เขาไม่คิดหรอกค่ะ ว่าจะซื้อของฝากไปเยี่ยมพ่อแม่ คิดแต่ว่าอาหารสัตว์เลี้ยงของเขา ใกล้จะหมดหรือยังนะ ดิฉันเคยถามพวกเขาว่า ทำไมคุณคิดถึงสัตว์ก่อนพ่อแม่ พวกเขาตอบว่า พ่อแม่ฉันมีมือ สามารถช่วยตัวเองได้ จึงไม่ห่วง อาจารย์คิดอย่างไรกับคำตอบของพวกเขาคะ ก็คิดอย่างที่คุณคิดนั่นแหละค่ะว่า เขารักพ่อแม่น้อยกว่าสัตว์ ที่เขาเลี้ยง คนเยอรมันรักสุนัขมาก นอนบนเตียงเดียวกัน ห่มผ้าผืนเดียวกัน ใช้จานชามร่วมกัน พาไปตรวจสุขภาพ พาไปวิ่งเล่น อาบน้ำให้ ใช้เครื่องเป่าผมเป่าขนให้ เรียกว่าคนเป็นทาสรับใช้สุนัขก็ไม่ปาน คนที่มีฐานะดีก็จะซื้อหลุมฝังศพ ให้สัตว์ของตน สลักชื่อด้วยป้ายหินอ่อน ปลูกดอกไม้ไว้รอบๆหลุมอย่างโก้เก๋ เอาละค่ะ ดิฉันขอจบจดหมายไว้เพียงเท่านี้ คราวหน้าจะเขียนมาคุยใหม่อีกนะคะ ค่ะ เขียนมาจริงๆนะคะ อาจารย์โชคดีที่ไม่ได้เป็นคนเยอรมัน มิฉะนั้นคงต้องเป็นทาสรับใช้สุนัข น่าเป็นห่วงคนที่ผูกพันกับสุนัข ตรงที่หากเขารักและผูกพันมากๆ ตายไปมีสิทธิ์ไปเกิดเป็นลูกสุนัขได้ คนไทยก็เหมือนกัน อาจารย์เป็นห่วงเพื่อนบางคนที่ห่วงสุนัข ห่วงแมว ชวนไปทำบุญ ไปเข้ากรรมฐาน บอกไปไม่ได้ ไม่มีใครอยู่กับหมากับแมว โอ้โห อะไรจะปานนั้น ฉบับที่ 4 คุณเพนตาเขียนมาปรับทุกข์ว่า คนรักทำงานที่เดียวกัน แต่ทัศนคติไม่ตรงกัน เลยเลิกกัน คุณก็ไม่สบายใจเพราะต้องทำงานร่วมกัน และเขาก็แสดงกริยาก้าวร้าว พูดไม่เพราะเหมือนแต่ก่อน คุณแก้ปัญหาด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาให้ เขาก็จะดีขึ้นมาพักหนึ่ง แล้วก็เป็นเหมือนเดิมอีก ถามว่ามีทางใดที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากบ่วงนี้ได้ ไม่อยากมีเวรกรรมต่อกันอีก วิธีจะหลุดพ้นจากบ่วงก็ต้องแก้บ่วงออกไป คุณก็คิดซิว่าเขาเป็นอากาศธาตุ ไม่ต้องไปสนใจ อย่าเอามาผูกไว้กับใจเรา ในเมื่อเขาก็มีคนรักแล้ว คุณเองก็รู้ว่าไปกันไม่ได้ ก็น่าจะทำใจตั้งนานแล้ว ไม่ได้เป็นคนรักกันก็เป็นเพื่อนกันได้นี่คะ เผื่อวันหน้าวันหลังอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน หากคุณคิดว่าเขายังพอมีความดีอยู่บ้าง ก็คบเขาอย่างเพื่อน ถ้าคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี ก็ให้คิดเสียว่าเขาเป็นอากาศธาตุ อย่าคิดอะไรที่จะเป็นการทำร้ายตัวเอง ขอให้รักษาใจตัวเองไว้ให้ดี อย่าทำร้ายใจตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อประเทศไทยสักครั้ง